สวัสดีนักเรียนชั้นม.1 ทุกคนนะคะก็กลับมาพบคุณครูนะคะในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะเราจะมาเรียนกันเรื่องสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะคะสัญกรณ์ วิทยาศาสตร์เนี่ยมีวิธีการหาคำตอบยังไงนะคะความหมายของมันคืออะไรนะคะเดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้ในคลิปวิดีโอนี้กันเลยค่ะ นะคะสัญกรณ์วิทยาศาสตร์คืออะไรนะคะเขาบอกว่าเป็นการเขียนนะคะเป็นการเขียนจำนวนในรูปการคูณที่มีเลขยกกำลังนะคะซึ่งมีฐานเป็น10นะคะและมีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มนะคะโดยมีรูปทั่วไปเป็นนะคะ a คูณ10ยกกำลัง n นะคะเมื่ออะไรคะเมื่อ a ของเรามีค่าตั้งแต่1นะคะแต่ว่า น้อยกว่า10 a ของหนูเนี่ยเป็นได้ตั้งแต่1นะคะเป็นได้ตั้งแต่1ไปเรื่อยๆใน1จุดอะไรอะไรก็ว่ากันไปนะคะแต่จะต้องไม่เกิน10นั่นก็คือเป็นได้ถึง 9.99999 อะไรนะคะก็ว่ากันไปนะคะ โอเคนะคะสำหรับสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะคะนักเรียนมันจะมีการเขียนจำนวนที่อยู่ที่มีค่ามากๆให้อยู่ในรูปของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะคะแล้วก็มีการเขียนจำนวนที่มีค่าน้อยๆให้อยู่ในรูปของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะคะ เรามาเริ่มกันที่การเขียนจำนวนที่มีค่ามากๆนะคะให้อยู่ในรูปของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะคะการเขียนจำนวนที่มีค่ามากๆค่ะนักเรียนให้อยู่ในรูปของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์เนี่ย เลขชี้กำลังตรงนี้ค่ะนักเรียนสังเกตไหมคะเลขชี้กำลังตรง n นะคะของเราจะต้องมีค่าเป็นบวกนะคะแต่ถ้าการเขียนเลขเขียนจำนวนที่มีค่าน้อยๆเนี่ยให้อยู่ในรูปของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะคะเลขชี้กำลังของเราจะเป็นลบนะคะโอเคไม่พูดยืดเยื้ออะไรนะคะเรามาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่าค่ะ นักเรียนนะคะ ข้อที่1นะคะ 70,000 เขียนให้อยู่ในรูปของ a คูณ10ยกกำลัง n เนี่ย จะเขียนได้ยังไงนะคะ a ของเราจะต้องมีค่าเท่าไหร่นะคะ a ของเราจะต้องมีค่าน้อยกว่า10 a ของเราจะต้องมีค่าน้อยกว่า10ตั้งแต่1แต่ไม่เกิน10นะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนจะ a ให้เราเป็นอะไรคะดีคะข้อที่1นะคะครูจะให้เป็น7นะคะให้เป็น7 7คูณกับอะไรล่ะ7คูณกับ10ยกกำลังอะไรนะคะนักเรียนนะคะเมื่อจำนวนมากๆนะคะให้นักเรียน สังเกตเลยทุกครั้งเลยนักเรียนจะเจอจุดอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็จะมี0 0ต่อแต่ว่า0 0ตรงนี้เขาไม่ค่อยนิยมเขียนกันนะคะแต่ให้นักเรียนรู้ไว้เลยนะคะว่ามันมีจุดอยู่ด้านหลังนะคะสิ่งที่นักเรียนจะต้องทำนะคะว่ามันเป็นเลขยกกำลังเท่าไหร่เนี่ยนะคะอันนี้เราให้เป็น7ใช่ไหมคะนักเรียนก็นับตัวเลขที่อยู่หลัง7เนี่ยนับตัวเลขที่อยู่หลัง7ทั้งหมดเลยนะคะว่ามันมีทั้งหมดอยู่กี่ตัวนะคะ นี่ก็นับมาเลยนะคะ1 2 3 4นักเรียนก็จะได้เป็น7คูณ10ยกกำลัง4แบบนี้นะคะต่อไปข้อนี้นะคะนักเรียน นักเรียนจะให้เป็นอะไรดี มันเป็นโจทย์ให้มาเป็น 406 ถูกไหมคะ 406 เราใส่เป็น 406 คูณ 10 ยกกำลังจึ๊ดๆ ได้ไหม นักเรียนคิดว่าได้ไหมคะนะครูบอกเลยว่าไม่ได้ เพราะอะไร เงื่อนไขเขาบอกไว้แล้วว่า a ของหนูตรงเนี้ยจะต้องมีค่าไม่เกิน 10 เพราะฉะนั้นเราจะใส่จุดให้กับเลขอะไรดีคะ ใส่จุดหลังเลข 4 แบบนี้นะคะ จากนั้นทำยังไงต่อ นักเรียนก็แค่ไปดูนะคะว่าเนี่ยใช่ไหมเราใส่จุดหลังเลข 4 ตรงนี้ใช่ไหมคะ นักเรียนก็ไปนับดูว่าตัวเลขที่อยู่หลังเลข 4 เนี่ยมีทั้งหมดกี่ตัวนะคะ 1 2 3 4 5 6 มีทั้งหมด 6 ตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะได้เป็น 10 ยกกำลัง 6 แบบนี้ 10 ยกกำลัง 6 นะคะ ต่อไปมาดูข้อที่ 3 ค่ะ 15,600,000 นะคะ นักเรียนก็ใส่ตัวเลขนะคะ ใส่ตัวเลขมาทั้งหมดเลย ใส่ตัวเลขมาทั้งหมดเลยนะคะ เนี่ยมันมีเท่าไหร่ นักเรียนก็ใส่มานะคะ แต่ว่าใส่มาให้หมดแบบนี้เลยนะคะ แล้วนักเรียนก็มาพิจารณาดูว่ามันเกิน 10 ไหมนะคะ ถ้ามันเกิน 10 นักเรียนก็หาดูว่าเราจะใส่จุดหลังเลขอะไร อย่างข้อนี้ครูจะใส่จุดหลังเลข 1 เพราะถ้าครูใส่จุดหลังเลข 5 ค่าของ a ของครูเนี่ยก็จะมีค่าเกินเท่าไหร่คะ เกิน 10 ซึ่งไม่ได้นะคะ จากนั้นใส่จุดหลังเลข 1 ทำยังไงต่อ นักเรียนก็มานับดูสิคะว่าตัวเลขที่อยู่หลังเลข 1 เนี่ยมีทั้งหมดอยู่กี่ตัวนะคะ เราก็เริ่มนับเลย 1 2 3 4 5 6 7 นะคะ นักเรียนก็จะได้เป็นคูณอยู่กับ 10 ยกกำลัง 7 แบบนี้นะคะ นี่คือการเขียนสัญกรณ์ที่มีค่ามากๆนะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ 4 ค่ะ ข้อที่ 4 ตัวเลขก็จะเยอะหน่อยนะคะ แต่ว่าเราไม่ต้องกลัวนะคะ แล้วก็เขียนมาเลยเป็น 40 เท่าไหร่คะ 49 49 คูณอยู่กับ 10 ยกกำลัง ใส่จุดไหมคะนักเรียนนะคะ 49 มันเกิน 10 เนาะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องใส่จุดหลังเลข ใส่จุดหลังเลข 4 ค่ะนักเรียน ครูใส่จุดขั้นให้พวกเราดูนะคะ ใส่จุดหลังเลข 4 จากนั้นทำยังไงต่อนะคะ นับตัวเลขที่อยู่หลังเลข 4 ว่ามีทั้งหมดอยู่กี่ตัวนะคะ ก็จะเป็นจำนวนเลขชี้กำลังนั่นเองค่ะ นักเรียนก็เริ่มนับเลย 1 2 3 4 นะคะ 5 6 7 8 9 10 11 นะคะ นักเรียนก็จะได้เป็น 4.9 คูณ 10 ยกกำลัง 11 นักเรียนดูนะ นักเรียนใส่จุดหลังเลขอะไรนะคะ ใส่จุดหลังเลขอะไร จากนั้นก็นับตัวเลขที่เหลืออยู่อะค่ะ ว่ามีทั้งหมดอยู่กี่ตัว มันก็จะกลายเป็นเลขชี้กำลังให้เรานะคะ อันนี้ก็คือการเขียนจำนวนที่มีค่ามากๆนะคะ เราไปดูตัวอย่างรูปแบบหนึ่งกันดีกว่าค่ะนะคะ เขาบอกว่าจงหาค่าของจำนวนที่อยู่ในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะคะ จากปกติเขาให้มาเป็นจำนวนเต็มแบบนี้เลย ให้มาเป็น 70,000 นะคะ ให้นักเรียนเขียนให้อยู่ในรูปของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะคะ แต่ข้อนี้เขาให้นักเรียนเป็นสัญกรณ์วิทยาศาสตร์มา แล้วให้นักเรียน เขียนจำนวนที่แทนจำนวนนี้ค่ะโอเคนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ4คูณ10ยกกำลัง5 4คูณ10ยกกำลัง5นะคะนักเรียนก็เติมเลข0ไปกี่ตัวคะ ไป ไม่ใช่4คูณ10กำลัง5กำลัง5นี่ก็คือให้นักเรียนเติมเลข0เนาะนักเรียนก็เติมเลข0ไปทั้งหมด5ตัว3 4 5อ่ะข้อนี้4คูณ10กำลัง5ก็มีค่าเท่ากับ 400,000 นะคะต่อไปเรามาดูอันนี้ 1.45 คูณ10ยกกำลัง9คูณ10ยกกำลัง9แสดงว่าอะไรคะนักเรียนแสดงว่าตัวเลขที่อยู่หลังจุดเนี่ยจะต้องมี เท่าไหร่คะมี9ตัวข้อนี้เขาให้มาเป็น 1.45 แล้วนะคะตัวเลขหลังจุดจะต้องมีทั้งหมด9ตัวนะคะสังเกตนะคะในโจทย์เขาให้ตัวเลขหลังจุดมาแล้วกี่ตัวคะ2ตัวเพราะฉะนั้นสิ่งที่นักเรียนจะต้องทำก็คือนักเรียนไปเติม0อีกกี่ตัวคะเติม0อีก7ตัวนะคะนักเรียนก็จะเขียนแบบนี้เลย1 4 5แล้วก็เติม0ไปอีก7ตัว1 2 3 4 5 6 7นะคะ4 5 6 7นะคะนักเรียนสังเกตนะเขาให้มาเป็น 1.45 คูณ 10 ยกกำลัง 9 ใช่ไหมคะนะคะคูณ 10 ยกกำลัง 9 ครูบอกว่า ตัวเลขที่อยู่หลังจุดให้นักเรียนเติมเท่ากับเลขชี้กำลังเลขชี้กำลังตรงนี้ถูกไหม หลังจุดตัวนี้เขาให้นักเรียนมาแล้ว2ตัวใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องเติมอีกเท่าไหร่ถึงจะเป็น9ก็คือต้องเติมอีก7ตัวเติมอะไรไปนะคะก็ให้นักเรียนเติมเลข0ลงไปนะคะ ให้นักเรียนเติมเลข0ลงไปนะคะต่อไปเรามาดูข้อที่3กันเลยดีกว่า ข้อที่3 5.006 คูณ 10 ยกกำลัง 10ทำให้เป็นจำนวนนะคะทำให้เป็นจำนวนครูบอกแล้วนะคะว่าตัวเลขที่อยู่หลังจุดเนี่ย ตัวเลขเห็นไหมคะจุดเขาให้มา5จุดตรงนี้ใช่ไหม ตัวเลขที่อยู่หลังจุดเนี่ยจะต้องมีทั้งหมดกี่ตัวจะต้องมีทั้งหมด10ตัวนะคะซึ่งในโจทย์เขาให้นักเรียนมาแล้วกี่ตัว3ตัวเพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องเติมไปอีกกี่ตัวคะ เติมเลข0ไปอีก7ตัวนะคะก็จะได้เป็น5 0 0 6 3ตัวแล้วก็เป็น1 2 3 4 5 6 7นะคะ1 2 1 2 3นะคะ ตัวเลขก็จะเยอะแบบนี้นะคะนี่ก็คือการเขียน ตัวเลขนะคะ ให้มันอยู่ในรูป จากสัญกรณ์วิทยาศาสตร์แปลงมาเป็นตัวเลขนะคะ ซึ่งโจทย์ตัวอย่างแรกนะคะครูแสดงจากตัวเลขปกติเนี่ยครูเปลี่ยนให้มันเป็นในรูปของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะคะ นี่ก็คือการเขียนจำนวนมากๆนะคะ ให้อยู่ในรูปของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะ ต่อไปเรามาดูนะคะ การเขียนจำนวนที่มีค่าน้อยๆนะคะ ให้อยู่ในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะคะ การเขียนจำนวนค่าน้อยๆแล้วเราจะแยกแยะได้ยังไงอะว่าไหนมันคือจำนวนที่มากอันไหนมันคือจำนวนที่น้อยถูกไหมนะคะ นักเรียนสังเกต 70,000 อย่างเงี้ยเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าจำนวนที่มากนะคะ แต่นักเรียนมาดูจำนวนที่น้อยมันจะเป็น 0.0000 ก็คือเป็นจุดทศนิยมอะค่ะนักเรียนมันก็คือจำนวนที่มีค่าน้อยๆนะคะ ทีนี้เราจะเขียนยังไง ครูบอกแล้วว่าการเขียนจำนวนที่มีค่ามากๆนะคะ เลขชี้กำลังที่ได้เนี่ยมันจะเป็นเลขชี้กำลังเป็นบวก นะคะ เป็นบวกนะคะ แต่ถ้าการเขียนจำนวนที่มีค่าน้อยๆนะคะ เลขชี้กำลังของเราเนี่ยมันจะต้องติดลบนะคะ เลขชี้กำลังของเราจะต้องติดลบนะคะ อ่ะโอเคเรามาดูอันแรกค่ะ 0.002 0.002 เขียนให้อยู่ในรูปของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ได้ยังไงนะคะ นักเรียนดูสังเกตเลข นักเรียนก็จะได้เป็นเลขอะไรคะ เลข 2 เขียนเลข 2 เลข 2 คูณอยู่กับ 10 ยกกำลังอะไรนะคะ นักเรียนก็ เวลานักเรียนเขียนนะคะครูจะให้นักเรียนเติมแอบเติม นักเรียนก็นับมาจนถึง เลขที่นักเรียน เลขที่นักเรียนใส่จุดนะคะ นักเรียน นับตัวเลขมาจนถึงตัวเลขที่นักเรียนใส่จุด นับมาถึงตัวเลขที่นักเรียนใส่จุดนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะนับเป็นอะไรคะ 1 2 3 1 2 3 แต่ว่าเลขชี้กำลังจะต้องเป็นอะไรคะ เป็นลบ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะได้เป็น2คูณ10ทั้งหมดยกกำ2คูณ10ยกกำลังลบ3นะคะ ต่อไป มาดูข้อที่2ค่ะ มาดูข้อที่2 0.000205 นะคะ นักเรียนจะเติมจุดหลังเลขอะไรนะคะ เติมจุดหลังเลข5ได้ไหม ไม่ได้นะคะ มันเกิน10 เพราะฉะนั้นจะเติมจุดหลังเลขอะไรคะ หลังเลข2 ตรงนี้ นี่คือจุดใหม่ที่เราสร้างขึ้นมานะคะ นี่คือจุดใหม่ที่เราสร้างขึ้นมานะคะ นี่ก็เขียน 2.05 คูณอยู่กับ10 10กำลังอะไรนะคะ นักเรียนก็นับจาก จุดใหม่นะคะ จากจุดเก่าก็ได้มาหาจุดใหม่นะคะ ก็จะเป็น 1 2 3 4 นะคะ นักเรียนก็จะได้เป็น 2.05 คูณ 10 ยกกำลังลบ4 2.05 คูณ 10 ยกกำลังลบ4 แบบนี้นะคะ ต่อไปมาดูข้อที่3ค่ะ819 8 1 9 เติมจุดหลังเลขอะไรคะ หลังเลข 8 แบบนี้นะคะ คูณ 10 ยกกำลัง นักเรียนก็นับดู นี่คือจุดใหม่ที่เราสร้างใช่ไหมคะ นักเรียนก็นับมาเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยจะกลายเป็น 8.19 คูณ 10 ยกกำลังลบ 8 ยกกำลังลบ 8 แบบนี้นะคะ ต่อไปมาดูรูปแบบอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็จะได้เป็น รูปแบบการเขียนนะคะ ก็คือเขาให้เป็นสัญกรณ์วิทยาศาสตร์มา เห็นไหมคะ รูปแบบจดเขาให้เป็นสัญกรณ์วิทยาศาสตร์มา แล้วให้นักเรียนเขียนเป็นจำนวนแบบนี้ เขียนเป็นจำนวนแบบนี้นะคะ เรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ เขียนเป็นจำนวนแบบนี้จะเขียนได้ยังไงนะคะ5คูณ10ยกกำลังลบ4ที่แน่ๆต้องมีแล้วแหละ0จุดเนี่ย แต่0จุดอะไรนะคะ ยกกำลังลบ4ยกกำลังลบ4นะคะ นักเรียนก็เติมไปเลย 1 2 3 ตัวที่4ก็คือเป็น5นะคะ นักเรียนก็จะเขียนได้เป็น 0.0005 แบบนี้นะคะ ต่อไปข้อที่2นะคะ 1.2 คูณ 10 ยกกำลังลบ5 คูณ 10 ยกกำลังลบ5มันเป็นเลขชี้กำลังเป็นลบ มันจะต้องเป็น0จุดแน่ๆเลย เป็น0จุดนะคะ แต่0จุดเท่าไหร่ 0จุดเท่าไหร่นะคะ 0จุดเท่าไหร่ นักเรียนควรจะบอกว่าในกรณีที่เลขชี้กำลังของเราเป็นลบนะคะ เลขหลังจุดเนี่ยเราไม่ต้องไปสนใจเขาเลย เพราะว่าเราไม่ได้นับเขานะคะ เราไม่ได้รับเขาตั้งแต่ที่แรกนะคะ เพราะฉะนั้น ดูตัวเลขที่อยู่หน้าจุด เขาให้มาแล้วเท่าไหร่คะ ตัวเลขที่อยู่หน้าจุดตรงนี้ ตัวเลขที่อยู่หน้าจุดก็คือมี1ตัวแล้วใช่ไหมคะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นเท่าไหร่ เป็นลบ5นักเรียนก็เติม0ไปอีก4ตัว 1 2 3 4 5 2 แบบนี้นะคะ นักเรียนก็จะได้เป็น 0.000012 นะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่3 ข้อที่3นะคะ ข้อที่3 5.4013 5.4013 เท่ากับอะไรนะคะ เลขชี้กำลังเป็นอะไรคะ เลขชี้กำลังเป็นลบ นักเรียนใส่0เติมจุดมาก่อนเลยนะคะ จะต้องมีแน่ๆนะคะ เขาบอกว่ามันเป็นอะไรคะ เป็น ลบ8ใช่ไหมคะ เลขชี้กำลังเนี่ยมันเป็นลบ8นะคะ นักเรียนสังเกตตัวเลขหน้าจุดเขาให้มาแล้วเท่าไหร่คะ1ตัว1ตัวนะคะ1ตัว เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องเติมเลข0ไปทั้งหมด7ตัวนะคะ เลข0ไปทั้งหมด7ตัวก็จะเป็น1 2 3 4 5 6 7แล้วก็ใส่5 4 0 1 3แบบนี้นะคะ 5.0054013 แบบนี้นะคะ นี่ก็ เสร็จแล้วนะคะ การเขียนสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะคะ ครูมีข้อสังเกตให้นักเรียน นิดนึงนะคะ ก็คืออย่างเช่นนักเรียนสังเกตตัวนี้5คูณ10ยกกำลังลบ4 5คูณ10ยกกำลังลบ4นะคะ นักเรียนสังเกตว่า0จุดตรงนี้เราไม่นับ เพราะมันต้องมีอยู่แล้ว0จุดตรงนี้ไม่นับ เห็นไหมคะ ครูเติมเลข0ไป3ตัว วิธีการเขียนนักเรียนสังเกตดูเห็นไหม มันเป็นกำลังลบ4ใช่ไหมคะ เราจะเติม0กี่ตัวนะคะ ก็ให้นักเรียนลดไป1ตัว นักเรียนก็เติม0แค่3แล้วก็เอาตัวเลขที่เขาให้มาเนี่ยเขียนลงไป อย่างตัวนี้ มันเป็น10กำลังลบ5ใช่ไหมคะ10กำลังลบ5แสดงว่าหนูจะต้องเติมเลข0แค่4ตัว1 2 3 4นะคะ ส่วนที่เหลือก็เขียนตัวเลขที่เขาให้มาเนี่ยค่ะลงไปนะคะ อย่างข้อนี้ก็เหมือนกันมันเป็น10กำลังลบ8ใช่ไหมนักเรียนก็เติมเลข0ไปกี่ตัวคะ ไปแค่7ตัวแล้วก็เขียนตัวเลขที่อยู่ตรงเนี้ยลงไป ก็คือลดตัวเลขไป1ตัวนะคะ นี่ก็คือการเขียนสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะคะ ให้การเขียนจำนวนมากๆให้อยู่ในรูปของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะคะ สิ่งที่นักเรียนจะต้องทำนะ นักเรียนลองนะคะ ลองฝึกทำนะคะ คณิตศาสตร์เนี่ยมันเป็นวิชาที่จะต้องฝึกทำบ่อยๆนะคะ เพื่อให้เราเกิดความ คุ้นชินเนาะ เราก็จะจำหลักการวิธีการหาคำตอบต่างๆ นานาได้นะคะ ใครที่ยังไม่เข้าใจนะคะ คุณครูแนะนำให้ลองฟังซ้ำหลายๆรอบเนาะนะคะ สังเกตนะคะ โอเคนะคะสำหรับแบบฝึกหัดในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด ในหนังสือหน้าที่150นะคะ แล้วก็151นะคะ แบบฝึกหัด 3.3 กเนี่ยค่ะทำข้อ1ใหญ่นะคะ นักเรียนทำข้อคู่เนาะ เพราะว่าครูทำข้อคี่ให้นักเรียนดูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ข้อ3ใหญ่นะคะ ก็ทำข้อคู่เหมือนกันจ้า ต่อไปแบบฝึกหัดหน้าที่154นะคะ แล้วก็155นะคะ แบบฝึกหัด 3.3 ขอนะคะ ข้อ1ใหญ่แล้วก็ข้อ3ใหญ่เหมือนเดิมนะคะ ให้นักเรียนทำข้อคู่เหมือนเดิมจ้า สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าจ้า